ผู้รับผิดชอบงานสตรี และผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวน 125 คน โดยมีการพัฒนาสตรีภาคกลาง ในนามของคณะกรรมการพัฒนาสตรีภาคกลางพร้อมด้วยคุณครูทั้ง 5 จังหวัด
สุวรรณค่ะ ขอเสียงปรบมือร่วมแสดงความยินดีนะคะ
ครับหนึ่งสองครับ
และจากจังหวัดจันทบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี คุณภัสกร พิธิรัตน์ จังหวัดปทุมธานี คุณกาญจนายาทอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดปราจีนบุรี คุณพิทยากันหารี จังหวัดเพชรบุรี คุณประยงยอดแก้ว จังหวัดสมุทรสงคราม คุณจันทรากอสนาม จังหวัดสมุทรสาคร คุณสกุล จังหวัดฉะเชิงเทรา คุณรุ่งนภา เทพนม จังหวัดชัยนาท คุณวราพันธ์ สุภบุตร จังหวัดระยอง คุณรัตยาเงินท้วม จังหวัดราชบุรี คุณกิตติระวีอภิสิทธิ์กล้องหลักค่ะ
ครับหนึ่งสองสามครับผมครั้งนึงครับผม
ยิ้มหวานๆไปเลยนะคะ 1 2 3
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย มีนายกหญิงนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นความก้าวหน้าที่เรานั้นให้การร่วมกันมาตั้งแต่สมัยนั้นนะคะ ด้วยดีแล้วก็ เราเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่เพียงแต่เป็นในฐานะในการที่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารในระดับสูง แล้วก็วันนี้ที่มาที่จังหวัดระยองก็ได้พบว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดของเราก็เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ อันนี้คือพลังอันยิ่งใหญ่มากๆนะคะ มันเป็นคุณภาพที่ดีเป็นที่ยอมรับ ก็ทำให้เกิดความเข้มแข็งในกลุ่มของตนเอง นี่คือสิ่งที่นโยบายนั้นได้ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนทุกคน
ระยอง นะคะ ให้ การที่ได้ดูแลนะคะสตรีที่ ยาก นะคะ
เดี๋ยวลองดูถ้ามีโอกาสจะได้เข้าไปด้วย
ส่งเสริมความเป็น
ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โดยงานพัฒนา ระยองเองค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมด้านอาชีพค่ะ โดยพัฒนาต่อยอดเรื่องของสินค้าโอท็อปนะคะ ให้เป็นสินค้าที่มีการพัฒนาโดยการนำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าโอท็อป
ละเอียดนะเนี่ยถึงข้างล่างเลยอ่ะ
จักสานนะคะอาหารทุกอย่างเลยนะคะที่มีการสนับสนุนและส่วนมากก็จะเป็น
ล่าสุดไปออกงานที่ไหนมา
และเดี๋ยวสักครู่